อืม
ไม่ต้องจับแล้วโม่
อืม
ไม่ต้องจับ
อืม
โม
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเขางงอ่ะเดี๋ยวล้มอ่ะ
เดินเก่งมากเลยนะเนี่ยเขาเดิน ได้เยอะเลย ไปทางนี้ลูกแม่แอมไปทางไหนลูก
ไปเลย ทั้ง
ทางนี้ลูกไม่ไปทางนั้น ทางนั้นไปต้องย้อนกลับมา
เหรอ
ทางนั้นทางตัน
โม่ทางนี้
อันนั้นลานปูดำลูก Nemo ไหม มันตกอะลูก
เขารู้ยิ่งแกล้งใหญ่เลย
ปูดำมันตันแล้วไม่ไปเออ
ดูจ้าเอ๋ด้วยจ้าเอ๋ด้วยดู แอม
เอ๊ะ เนี่ย อืม
ไปปิดท้ายเดี๋ยวลูกไปมาคุเทศเรา
ตรงนั้นไปนิดนึงก็จะตันแล้วไงเราไม่เดินละ
อ๋อ
ไป
เพราะเราไม่มีมัคคุเทศก์มาชี้ให้เราดูฉะนั้นเราเดินแค่ดูเฉยๆเออ
โอ้ ดูหอเอง มาเร็วโม่มาเร็ว
โหเหนื่อยแล้วสุ
อย่าตะเบงเยอะลูกอย่าตะเบงเยอะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ทำไม
ไปเยอะเลย
เหนื่อยยัง เอาคืน
นั่งจุดไฟหอยนางรมแล้วก็ไม่
เอาคืน มาปากป้ากบไว้ก่อนปากป้ากบไว้ก่อน
ไปขึ้นมาลูกเราไปทางนี้ค่ะแม่
ทางนี้ทางนี้เรามาทางนี้ ทางนี้มา
ตรงนั้นไปแล้วก็ตันเพราะว่ามันต้องมีมัคคุเทศก์ไปแล้วก็จะชี้ให้เราดูนี่ดูนี่ เราดูเองเราดู
อ๋อเราก็ถือคนละเล่มอ๋อให้เขาถือมา
พออิ่มบุญแค่นี้พอละ
นี่ตรงนู้นก็มีพูดลูก
พญานาคที่ไหนวะ
ไปนะ
เจ้าปู่
อืมอืม
อะไรป่ะ
โอ้โหตัวเหนียวหนึบเลยเว้ย
ร้อน
ตัวเหนียวหนึบเลย
ร้อนร้อนใช่ไหมโม่ร้อนใช่ไหม ร้อน
เดี๋ยวหลับแน่เลย
ฮะ
หลับยาว
ร้อน
ยับยาอย่ามา
ออกกำลังกายเยอะ
แม่
ฮะ
ปลุกให้กินนมไม่ยอมอ่ะร้องไห้แล้วก็ลงไปนอนต่อ
อ่ะถือ
ขึ้นก็ไม่เอาเลย
ไปเดินเดินเดิน